เอาล่ะหลังจากเล่นเกมแล้วก็ถ่ายภาพร่วมไปร่วมกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
ช่วงสุดท้ายของ I Am Siam Special แล้ว
ครับผมเราก็สนุกสนานกันนะตลอดทั้งสองเทปเลยนะกับ3ภารกิจครับผมขอบคุณมากๆสนุกจริงๆนะครับ
ต้องถามความรู้สึกกันนิดนึงทั้งเจมส์แล้วก็ตี๋เลยเป็นไงบ้างครับ2
ครับผม ครับ
วันที่ผ่านมา
ครับผมก็รู้สึกสนุกจริงๆจริงๆเหนื่อยเหมือนกันนะแต่สนุกแล้วก็รู้สึกเป็นกันเองมากนะครับแล้วก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับเจมส์แล้วก็แฟนคลับเจมส์นะครับก็น่ารักมากๆก็ขอบคุณจริงๆครับสำหรับความเป็นกันเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ ครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับตี๋ด้วยนะครับที่ติดตามมาตลอดครับผมขอบคุณเซนวีครับขอบคุณพี่เอกแล้วก็ขอบคุณพี่แบงค์แล้วก็ commentator ด้วยครับขอบคุณมากๆครับผมสนุกมากครับสนุกมากครับ
ครับ เจมส์ครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับก็รู้สึกสนุกครับรู้สึกเวลาผ่านไปไวมากนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะของแฟนคลับตัวเองครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับพี่ตี๋ด้วยนะครับที่มาดูกันแล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร่วมงานกับพี่ตี๋ครับก็เฮฮาสนุกดีแล้วก็ได้เจอกับ สวยๆทั้งสามท่าน
พูดบอกพูดเหมือนพี่ตี๋
ไม่ได้เจอกับ commentator สวยๆทั้งสามท่าน คนนี้น่ารักคนนี้น่าอะไรนะ น่ากลัว คนนี้น่าอะไร คนนี้
น่าจูบคนนี้น่าจูบ
น่าจูบ ครับ
โดนแน่เจมส์
น่าจูบน่าให้ไปจูบพี่ตี๋ไง
นะฮะเดี๋ยวยังไงให้ฝากผลงานนะฮะ ของแต่ละคนเลยอัปเดตซิงเกิลดาวน์โหลดที่ไหนติดตามได้ที่ไหนครับเต็มที่ครับ
อัปเดตกัน
ของผมนอกจากซิงเกิลใหม่จะเลิกเจ้าชู้จริงมีเพลงชื่อเพลงของคนสองคนเพิ่งปล่อยมานะครับก็เดี๋ยวลองติดตามดูแล้วก็มีผลงานละครครับเรื่องธรณีที่นี้ใครครองนะครับเป็นละครหลังข่าวช่อง3ก็ใครชอบเล่นเด็กได้ยากก็รอติดตามด้วยกันส่วน AF ก็จะมีผมแล้วก็พี่โบ AF5 นะครับเล่นด้วย แล้วก็ มีละครเวทีนะเป็น musical นะครับเรื่องปริศนาตอนนี้ก็จริงๆเล่นจบแล้วแต่ว่ามี restage เพิ่มอีก 8 รอบนะครับที่
ครับ
M Theater ในกลางเดือนพฤษภานะครับผมจองบัตรที่ bananabooking.com แล้วก็เหลือ
ดาราเดลี่
อะไรนะ
เขาไม่ได้
คอนเสิร์ตเขาไม่ได้โชว์เจมส์เล่นด้วยใช่ไหม
ท่านด้วยครับ
ครับผม
ครับโปรโมทด้วยกันเลยนะครับจะจัดขึ้นในวันที่
ครับ
12 พฤษภาคมนะครับ
ครับผม
ครับ
ที่
ทันเดอร์โดม
ธันเดอร์โดมครับธันเดอร์โดม
ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะครับผม
ครับ
ก็ติดตามซื้อบัตรได้ในช่อง AF แล้วกัน
ครับ
แล้วก็มีพิธีกร Sports Day กับพี่เจครับผม
โอ้ จดกันทันไหมครับจดกันทันไหมครับ
หมดแล้วครับผม
หมดแล้วฮะ
ครับผมส่วนของผมแล้ว
เจมส์ฮะ
ก็ซ่อมครับซ่อมม.6 อยู่ไม่ใช่
นี่มันฝากผลงานตรงไหน
ก็มีเพลงครับมีเพลงก่อนที่เขาหาครับตอนนี้ก็เป็นปล่อยมานะ
ครับ ครับ ครับผมก็ติดตามด้วยกันนะฮะสามารถติดตามเจอที่ไหนฮะ
ก็ที่โรงเรียนครับก็ไปเจอกันได้
ที่โรงเรียนเราไปแปดโอ้โรงเรียนโอ้
ไปรอได้ที่หน้าโรงเรียน
เฮ้ย
ไปดักรอ
ต้องบอกมหาลัยแล้วมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยแล้วครับ
มหาวิทยาลัยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่สำคัญนะครับวันนี้ขอบคุณอีก3คน
นะฮะ ครับผม
ที่นั่งอยู่กับเรามาตั้งแต่
น่ารักมาก
วันแรกเลยนะฮะ
commentator ของเราทั้งสามคนขอเสียงปรบมือหน่อย
ฝากผลงานกันนิดนึงนะครับถ้าอยากจะ
ครับผม
ไปทำบุญนะครับผม อุทิศส่วนกุศลให้สามารถไปได้ที่ไหน
โอ้โหอย่าไปตาย โอ้
ขออภัย
ค่ะก็ เจอกันได้นะคะพระประแดงทีนี้จะไปพระประแดงที่เดียวนะไม่อยากเดินสาย
เจอกันตีนะ
โอ้ชอบเราชอบระห่ำแล้ว
ชอบระห่ำ
ฟันกันอย่างนี้เลย
ไอ้สัตว์ให้เละเลย
ติดตามผลงานที่พระประแดงนะปีนี้
กลับบ้านค่ะสวรรค์
อ๋อทุ่งหญ้าสวรรค์ ทุ่งหญ้าสวรรค์พี่
ตายแล้ว
งานก็ที่นราธิวาสนะคะติดตามได้ เมื่อไหร่วันนั้นล่ะ ฝีมือเธอใช่ไหมหัดใหญ่ฝีมือ
เรื่องนี้เราไม่พูด
นะ
ขอบคุณมากด้วยสำหรับ commentator ของเรานะ
ครับ
และรวมไปถึงอย่าลืมแล้วกันนะครับสำหรับคอนเนโต้นะครับผมนี่ใครก็ตามนะครับถ้ารับประทานคอนเนโต้ไม่ว่าจะเป็นรสชาติไหนก็ตาม
ครับ
นะฝานี้เนี่ยนะครับเราจะมีโค้ดอยู่ใต้ฝาด้วย
ครับผม
อย่าเพิ่งทิ้งนะครับสามารถที่จะเอาโค้ดนี้ไปร่วมสนุกกันได้นะครับที่แฟนเพจนั่นก็คือ facebook.com/sayit Cornetto Thai นั่นเองนะครับผม
ครับ ครับ อินวิท ใช่ครับผม นะฮะก็สามารถเข้าร่วมได้แล้ววันนี้ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนแล้วก็ไม่ลืมขอบคุณเจ๊อติ
จีเฮ้ย ขอบคุณจีกติ
ขอบคุณจี
ขอบคุณจีกติ
เดี๋ยวพี่ทำดีมาตั้งนานแล้ว
ทำไม
เดี๋ยวต้องจีเลย
คัดได้ไหมคัดได้ไหม
มันผิดไปเยอะเลยนะ
ขอบคุณตีและเจมส์
ขอบคุณครับและที่สำคัญนะครับเราได้เงินรวบรวมมาทั้งหมด 20,000 บาทด้วยกันนะครับที่จะไปร่วมบริจาคให้กับวีวอลันเทีย
20,000 บาทครับ ใช่ครับ
ให้กับบ้านพักคนชราหญิงปากเกร็ดนั่นเอง
ปากเกร็ดนะครับก็ถ้ารวมยอดเงินทั้งหมดนะฮะประมาณ 70,000 กว่าบาทได้เลย นะฮะ 70,000 กว่าบาททั้งหมดเลยทั้ง24กระบอกเลยฮะ โอ้ประมาณ 70,000 กว่าบาทเลยสำหรับยอดนะ
อันนี้เรื่องจริงเลยใช่ป่ะ
เอาเรื่องจริงฮะเรื่องจริงฮะ
โอ้70,000 กว่าบาทแล้ว
70,000 กว่าบาทนะฮะ
สุดยอดเลยขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับนั่นคือสยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น
ขอบคุณมาก
6 นั่นเอง
ขอบคุณครับ
ครับผม
ยังไงนะครับผม I Am Siam ของเรานะครับยังคงมีความพิเศษพิเศษแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนถ้าหากเรามีกิจกรรมอะไรนะครับที่อยากจะให้คุณทุกคนเนี่ยนะครับได้มาร่วมใกล้ชิดแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับกับศิลปินที่คุณชื่นชอบติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เหมือนเดิมนะครับ1 ทุ่มจนถึง2ทุ่มนะครับผมกับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
Channel V Thailand I Am Siam นั่นเองติดตาม
แล้วก็วันพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับเราก็จะมีเทป special นะครับมาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันอย่างแน่นอนคอยติดตามในวันนักขัตฤกษ์ต่างๆแล้วกันนะครับผมวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนแล้วตอนนี้ใครที่เดินทางกลับบ้านนะครับกลับจากไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางกลับบ้านดีๆสุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะครับผม
ใช่แล้วนะครับแล้วพบกันนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะมีซีนถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะคะ